แป๊บนึงนะหาวิธีตั้งกล้องก่อน มีแล้วกัน ช่วยไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 อุ้ย อุ้ยได้ปะ เฮ้ย ได้ ทุกคนเป็นไง เซอร์ไพรส์ครับ คือแบบ เรียกว่าอะไรอะแบบ คือเสียงหนูอะโอเคขึ้นพอเสียงโอเคขึ้นหนูก็เลยแบบมาไลฟ์เลยเฮ้ยแต่ทุกคนเสียงหนูเปลี่ยนไปปะ <laughs> เสียงหนูเปลี่ยนไปปะ <coughs> เฮ้ย คิดถึงจริงเหรอ หายป่วยแล้วยังเหลืออีกนิดนึงค่ะแบบว่าเสียงมันยังขึ้นจมูกอยู่ แต่ว่าวันนี้คืออากาศแบบไม่ใช่อาการมันดีขึ้นแล้วก็เลยแบบคุยเล่นได้สนุกแล้วตอนนี้เพราะแบบเมื่อวานใช่ป่ะหนูคุยแล้วแบบไอแบบไอสะบัดอะ จริงเหรอ เสียงน่ารักเสื้อคุ้นๆใช่คือเสื้อประจำตัวมากคือหนูชอบมาก เชียงใหม่คิดถึงเอลหนูอยู่เชียงใหม่มาแบบนี่แหละหลายวันแหละ คิดถึงทุกคนเนี่ยเนี่ยคือตอนแรกอะหนูอะจะแบบวันนั้นหนูซื้อกล่องสุ่มมาใช่ไหมหนูอะกะจะมาซื้อกล่องแบบแกะกล่องสุ่มไปพร้อมกับทุกคนเพราะว่าหนูอยากได้ตัว E เห็นตัวเนี้ยเพราะหนูชื่อเอลใช่ปะหนูก็เลยแบบว่าอะไรอะอยากแบบมาแกะกล่องสุ่มกับทุกคนแต่ว่าคือแบบเสียงมันไม่มาให้ด้วยอะก็เลยแบบมี เจอกันโคราชครับได้เลยเจอกันโคราชทุกคน โหไม่ได้เจอหน้านานคือลืมกันเลยหรอ เอ้ยมาหาหนูที่โคราชได้นะอาทิตย์หน้าวันที่ 16 27 28 วันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะมาหากันได้ <laughs> หายยังใกล้หายแล้วค่ะ จริงเหรอติด team building หรอ ไม่เป็นไรนะเจอคนมาสารภาพหักเมาหรือยัง เออ <laughs> เมื่อวานวาเลนไทน์อยู่ดีก็แบบว่าพี่เอล แบบว่าไม่มีคนมาถ่ายด้วยยังแล้วน้องก็แบบว่าถ่ายเลย <laughs> แล้วก็แบบโอเค ดีเลยล่ะ คือเมื่อวานคือถ้าหนูพูดเยอะกว่านั้นใช่ปะหนูจะไอออกมาหนูเลยได้แค่แบบเจ้าเจ้าเจ้าอย่างเงี้ย พาไปกินผัดหมี่โคราชด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยหนูเคยกินผัดหมี่โคราชครั้งหนึ่งตอนที่ขับทางไปเขาใหญ่ แต่ว่ามันเผ็ดอะ มันเผ็ดหนูก็เลยแบบไม่ถนัด ไม่ถนัดไม่ถนัดแปลว่าอะไรอะแบบว่า มันแบบ มันเผ็ดอะหนูกินไม่ได้ ทรงผมอะไรเนี่ยครับทรงผมหลังจากสระผมเสร็จค่ะตรงเดวเลยตอนนี้ จริงเหรอ นี่ทุกคนหนูจะมาแกะกล่องสุ่มไปด้วยกัน คือหนูชอบมาก ที่จริงอ่ะหนูซื้อกับนินี่แหละ แต่นินี่แกะแหละ แต่หนูยังไม่แกะ หนูว่าอยากแบบแกะทุกคน ทุกคนคิดว่าหนูจะได้ตัวอะไร มันมี A B C D E F G H I J K L M N เอ้ยมีถึง M แล้วก็มี C เขต2อัน อย่าลืมไปเดินเซฟวัน เฮ้ยหนูเคยเดินนะ ตอนเด็กๆแต่ว่าจะได้เดินไหมไม่รู้อะมีเวลาไหมนะ วันที่12ที่ผ่านมาวันเกิดพี่หนูอวยพรวันเกิดให้พี่หน่อย Happy Birthday นะคะ วันที่12ใช่ไหม ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ดีด้วย ตัว H เหรอ แต่หนูอยากได้ตัว E อะ มาไลฟ์เอลครั้งแรกค่ะ จริงไหม ครั้งแรกจริงเหรอ Secret อยู่แล้ว ใช่เปล่า น่าจะได้ตัว M เพราะเป็นพี่หมี เฮ้ย เออ มันก็มีตัว M เนาะ ก็เป็นไปได้ จริงๆอะถ้าแบบเอาแบบที่สีสวยใช่ปะ หนูอะน่าจะชอบแบบ ตัวอะไรดี น่าจะชอบตัว B มั้งเพราะมันเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลชมพูตอนนี้กำลังแบบนี้เลย ตีแบดมาเป็นไงบ้างครับ เฮชงชงอาจจะยังนะ ตีแบดเหรอคะ ก็สนุกดีค่ะแบบว่า คือหนูไม่มีเสียงใช่ปะแต่ตอนนั้นหนูไปตีแบดแล้วหนูก็แบบอยากกรี๊ดออกมาพอหนูกรี๊ดมามันเป็นแบบแอะแบบแหบอะทุกคนแบบแล้วแบบเป็นกรี๊ดที่แบบเสียงไม่เสถียรด้วยเป็นเสียงแหบหายแหบหายอะคือมันตลกมากแต่หนูก็แบบมันตะโกนไปแล้วอะมันพยายามสุดแล้วอะแต่มันได้แค่เนี้ยใช่เราจะไม่ดูการ์ดอะทุกคนเราจะแบบนี่เลยเฮ้ยมันบางอะหนูไม่เห็น ตัว N นิชาเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะตัว E เฮ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรอะคือมันแบบมันเหมือนจะรู้นะแต่มันไม่รู้อะแต่มันจะไม่ใช่ตัว E เลยอะตัว E ปะเฮ้ยทุกคน ตัวหนูบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้หนูบอกว่า หนูอะ เฮ้ยหนูอะบอกว่าหนูอยากได้ตัว B ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลชมพูเหมือนเสื้อหนูตอนนี้เลยแล้วทุกคนหนูได้ตัว B แต่ หนูชื่อ E B Bear เฮ้ยจริงน่าสนใจ B Bear โอเคอย่างน้อยหนูก็แบบมีเหตุผลอยู่ <laughs> B Bear เนาะ B Bear หายเจ็บคอแล้วสินะใช่คือที่ผ่านมามันไม่ได้เจ็บคอค่ะทุกคนมันเป็นแบบ feel คันคออะไรเงี้ยแบบคออักเสบใช่ B ย่อมาจาก B L ปะ B L B L แปลว่าอะไรอะ บีเบลส์ <laughs> เฮ้ยหนูเปลี่ยนชื่อก็ได้หนูชื่อเบลส์ค่ะ เฮ้ยเชฟสวัสดีค่ะ บีเบลส์ <laughs> เฮ้ยไปรอที่เพย์ออฟแล้วเหรอ คือ เพิ่งดูไปแบบย้อนดูสนุกมาก ทำลุ้นเกินอะ กินอะไรหรือยัง กินแล้วค่ะ เมื่อกี้กิน ผัดไทยมาแต่ว่าไม่ใช่ผัดไทยคานิงนะคะ ผัดไทยแบบว่า เพราะว่าชิเน่บอกว่าอยากกินหอยทอด หนูก็เลยตามหาร้านผัดไทยเพื่อหนูจะได้กินผัดไทยแล้วชิเน่ก็จะได้กินหอยทอด นี่ใจกระเป๋า <laughs> เบล CGM48 ถูก หนูก็จะห้อยกระเป๋า ห้อยถ้าหนูห้อยอันนี้อีกอาจจะเป็น มาชีชีสามตัวแล้วก็อันนี้ลาบูบูอีกหนึ่งตัว คือแบบ เยอะไปปะ แล้วหนูห้อยฝั่งนี้ดิ เว้ยมันไม่เข้ากับสีเขียวอะ เดี๋ยว กระเป๋าอีกอันก็อยู่กรุงเทพไม่ได้เอามาด้วยอะ หรือว่าอันนี้ดิ มี โอ้ยมันดูเยอะเนาะทุกคนไว้ตรงนี้อ่ะไว้ตรงไหนดี เอ่อ หนูว่าหนูอาจจะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่ม หนูว่ามันไม่ได้เป็นที่กระเป๋าแหละ อาจจะเป็นที่ตัวหนูเองที่ต้องมีกระเป๋าเพิ่ม อันนี้ คือ หนูชอบห้อยอะทุกคนแล้วคือพอมันไม่ห้อยอะหนูก็จะแบบวางประดับไว้ใช่ไหมแล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้อะมันแบบน่ารักเราต้องห้อยให้คนเห็นไง แต่ว่าทำไงดีอะกระเป๋ามันเต็มอาจจะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่ม เอลชอบกินอะไรที่เป็นเส้นสินะ จริงๆหนูไม่ชอบกินเส้นนะทุกคน จริงๆหนูไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ค่อยชอบกินพวกเส้นเลย แต่ผัดไทยเป็นข้อยกเว้นกับสปาเกตตี้ ให้แค่สองอย่างที่เป็นข้อยกเว้น เพราะหนูไม่ชอบเสียงเอ้ยไม่ชอบเส้น เสียงเท่มาก เฮ้ย ถ้าหนูทำเสียงแบบนี้บ่อยๆอ่ะมันจะไม่ดีเอานะ มันคือเสียงป่วยนะทุกคน เสียงขึ้นจมูกเลยตอนเนี้ย ถ้าวางไว้มองมาแต่ไกลน่าจะเห็นว่านี่เปล่าใคร เฮ้ย ของคนอื่นก็น่าจะแบบนี้ปะ เคยให้ลาบูบูไหม เคยค่ะ ตอนนี้ก็แบบเปลี่ยนจากห้อยมาเป็นตั้งโชว์ ใครๆก็ต้องเคยป่ะทุกคน ไอเรามันก็สายแบบว่านี่ซะด้วยตามกระแส เราก็ไม่พลาดอยู่แล้ว นี่ไง อันนี้ก็ลาบูบูเหมือนกัน ไม่พลาดแน่นอน ชอบพาสต้าเหรอ ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะ ชอบแบบอาหารอิตาเลียนแบบว่านี่อยู่แล้วอ่ะแบบอาหารอิตาเลียนแบบ ชอบ ริซอตโต้อะไรเงี้ย แต่มันหายากมากที่เป็นริซอตโต้ที่ถูกต้องคือริซอตโต้ที่หนูกินคือมันอยู่ที่ขอนแก่น เพราะว่าที่กรุงเทพหนูยังหาร้านที่อร่อยไม่เจอเลยริซอตโต้ที่ขอนแก่นอร่อยมาก เสียงนาสิกแหบเสียงแหบเสน่ห์ แหบเสน่ห์ <laughs> โอเค วันนี้ไงเสียงแบบมันมีความ signature มันมีความแบบ เลิศๆเนาะใช่ หายป่วยยังเจ้าเด็กสวย เอ้ยใกล้หายแล้วค่ะ อีกนิดนึงก็จะหายแล้ว <laughs> คาโบนาร่าชอบไหม จริงๆก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็น creamy แต่ว่า มันแอบครีมเยอะไปหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นคาโบนาร่าแบบแห้งแบบที่มันถูกต้องใช่ไหม หนูจะชอบมากๆเลย พี่มีขอกำลังใจสอบหน่อยครับ สู้ๆค่ะ อ่านหนังสือเป็นกำลังใจให้ อ่านหนังสือเป็นกำลังใจให้ ใช่ ใช่ อย่านอนดึกกันมากนะคะ อ่านเท่าที่ไหว ถ้าไม่ไหว ดิ่งเลย เสียงเซ็กซี่ <laughs> ชอบเหมือนกันครับ ชอบพี่ไอ้ยะ ว่าไป มีพี่น้องไหมครับ มีค่ะ มีพี่สาวค่ะ แล้วก็มีน้องญาติ พี่ญาติ โอ้ เยอะเลย <laughs> หนูป่วยอยู่จริงไหม หายป่วยไวๆนะคะ เออ จะบอกว่าจริงๆอ่ะ หนูอ่ะคิดว่า หนูอ่ะน่าจะแบบเสียงแหบวันหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็หน้าพรุ่งนี้ว่าน่าจะหาย หนูกับหงหยกก็เลย แล้วแหบคู่แบบว่าไม่ใช่แหบคู่นะ ตอนแรกอ่ะเป็นแบบ feel คันคอคู่ แล้วพวกหนูก็เลยแบบว่า เฮ้ยหงหยกไปดูหนังกัน เพราะว่าพวกแบบมันจูจูสึมันเข้าไง หนูก็ไปดูใช่ปะ แล้วมันยังไม่ถึงเวลาหนัง <laughs> แล้วมันมีคาราโอเกะแถวนั้น หนูก็แบบ เฮ้ยหงหยกคาราโอเกะดีป่ะ มันจะแบบฝืนเราไปป่ะ เพราะว่าคอเรามันแบบ คือตอนนั้นอะเสียงมันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มแบบว่า เรียกว่าอยู่ที่คอแล้วแบบมัน high note ไม่ได้อะไรเงี้ย มันแบบแหบอะไรเงี้ย แล้วหนูกับหงหยก เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก คำว่าไม่เป็นไรหรอกของทุกคนคือมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยอะหนูรู้สึกแบบ โอเค ทีหลังเราจะไม่ฝืนเราจะไม่แพ้เสียงในหัวคือเหมือนเราชอบร้องเกะกันมากใช่ไหมคะ ก็เลยไปร้องเกะ แล้วตอนร้องอะคือตลกว่าเดี๋ยวหนูอะถ่ายคลิปไว้อยู่เดี๋ยวไปหาตัดลงก่อนเอาแบบ ตัดดีๆอะ เดี๋ยวตัดดีเลยลงใช่ คือมันตลกมากแล้วคือหลังจากวันนั้นก็คือพวกหนูคือ นี่เลยอะ <laughs> ก็คือแบบ ใช่แล้ว คือหงหยกอะยังแบบตอนนั้นเหมือนหงหยกอาการเยอะกว่าหนูใช่ปะหงหยกก็เลยไม่กินป๊อปคอร์นแบบเหมือนหักห้ามใจตัวเองได้ แต่หนูอะไปดูหนังแล้วอะมันต้องกินป๊อปคอร์นเพราะว่าเราจะได้สนุกไงกินไปด้วยดูหนังไปด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ซื้อป๊อปคอร์นมากินด้วย <laughs> คือหนูแบบ เออ มันน่าจะเป็นความผิดของหนูเองที่แบบ กินป๊อปคอร์นด้วย มันก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยเสียงหายเลยทีนี้แบบ หายที่แบบทุกคนเคยเห็นชีเน่วันศรีราชาใช่ไหมคะ หนูเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> เป๊ะเลย ก็แบบโอ้ดี แล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่แบบพูดแล้วไม่มีเสียงอะคือหนูไม่เคยนึกภาพตัวเองเวลาแบบพูดไม่มีเสียงไม่ถูกอะเออก็เป็นแบบนี้เลย คือมิกกี้มันยังมีเสียงไงแต่อันนี้คือไม่มีเสียงเลยอะ ขอลอง help ไม่ได้เอลนะ help ใช่แต่คือหนูมันไม่ได้ feel ระคายคอมันคือมันคันคอไงเออมันต่างกันตรงไหน มันไม่ได้เจ็บคอด้วยทุกคน มันก็เลยกินได้ คิดว่ากินได้ แบบตอนเสียงหายคือก็ไม่รู้สึกอะไรเหมือนกัน ต้องไปหาเสียงไหม ต้องหาตอนนี้หาเสียงเลยค่ะ เลือกเบอร์ไม่มีด้วย ไม่มีให้เลือกเบอร์ด้วยตอนนี้ ทำไม TikTok ใหม่แซบจังครับ TikTok ใหม่แซบจังครับ ไม่นะหนูว่าปกตินะจริงๆหนูก็เป็นคนขายสวยนะขายตลกกับขายไม่เป็นหรอกทุกคนจริงๆอาชีพเราใช้เสียงเยอะใช่ คือพอเราเป็นคนใช้เสียงเยอะอยู่แล้ว <laughs> แบบหนูเป็นคนชอบแบบด้วยความเราเป็น main vocal main vocal ไหมอะ คือด้วยความเป็น main vocal ใช่ป่ะหนูชอบร้องเพลงชอบนู่นชอบพูดชอบนู่นนี่นั่น หนูร้องปุ๊บ พอตอนแบบร้องไม่ได้อย่างเงี้ยเสียงมันหายอะหนูแบบ รู้สึกว่าแบบ มันเต้นไม่ได้เลยอะพอมันไม่ได้ร้องอะ เอลขายสวยตลอดยกเว้นกางเกง กางเกงหนู signature นะทุกเอ้ยวันนี้หนูไม่ได้ใส่สีสันแต่ว่าวันนี้หนูใส่ลายทุกคนเป็นไงลายเทปะลายดอกไม้คือเทรนด์มันมาค่ะทุกคนเทรนด์แบบใส่กางเกงกำลังมา ร้องเพลงโชว์วันนี้อาจจะยังนะ <laughs> เดี๋ยวหายดีเดี๋ยวจะมา vocal world <laughs> ทำงานอยู่แวะมาส่งกำลังใจและความคิดถึงนะขอบคุณค่ะตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานใช่ สู้ๆค่ะเดี๋ยวมันจะเลิกงานแล้วใช่ไหมล่ะหนูก็จะต้องไปซ้อมเหมือนกันเดี๋ยวสัก50แล้วหนูไปละกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อ เพราะเรามีอะไรโรดโชว์เพราะเรามีอะไรโรดโชว์โรดโชว์ที่ไหนโคราชโคราชอยู่ไหนอีสานอีสานวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ27 28นะคะทุกคน ไม่มาก็ต้องมาแหละมาเลยมาได้เลยนี่แหละ เลิกงานแล้วเหรอเลิศเลยล่ะพี่หมีมีกางเกงครบ7วัน7สีไหมครับไม่มีค่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนมีกางเกงแค่3ตัวที่เป็นสีสันหนูมีสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีฟ้าก็คือแบบ น่ารักน่ารักใช่ไหมแบบเป็นคนแบบมีกางเกงน่ารัก แต่อีก3ตัวที่เพิ่มขึ้นมาจะมีสีส้มนีออนสีเหลืองนีออนแล้วก็เขียวนีออนเนี่ย เกิดจากนิชาหงหยกแล้วก็ชิเน่ซื้อมาให้หนูค่ะ หนูก็เลยกลายเป็นมีกางเกงที่แบบ สีสันแจ๊ดแจ๊ด3ตัวเพิ่มขึ้นมาในตู้ แล้วหนูก็เลยแบบ ไม่อยากให้น้องเสียใจก็เลยใส่บ้างอะไรอย่างงี้ แบบวันที่แบบไม่ค่อยออกไปไหนๆ ใช่ แต่บางวันก็เผลอออกไปบ้างแบบเหงาก็เลยออกไป ก็เลยมีใส่ออกไปข้างนอกบ้าง <laughs> ส่งให้เอลเลยจะได้ครบ พอก่อนทุกคนเว้ยแต่จริงๆอ่ะ หนูอ่ะเคยมี plan ไปดูกางเกงสีม่วงกับหงหยกด้วย แบบตอนนั้นไปห้างใช่ไหมคะ แล้วก็แบบไปร้านร้านนึงที่แบบเขาขายกางเกงสีสีสีแล้วหนูก็ดูแล้วหนูก็แบบเฮ้ยสีม่วงสวยเนาะ น่าจะเพิ่มอีกคอลเลกชันหนึ่ง <laughs> ก็เลยแบบ ดูอยู่ว่าอาจจะมีสีม่วงเพิ่มขึ้นมาในตู้ ไว้ใส่เสื้อนีออนไปทูช็อต ตอนเด็กหนูมีเสื้อนีออนด้วยนะคะทุกคน คือหนูมีคลิปเต้นด้วยแบบนีออนแบบหนูแบบหน้าสว่างมากอะ แล้วสีกางเกงสวยนะใส่แล้วขึ้นมาก ใช่ไหม คือแต่ละตัวที่หนูแบบเลือกใส่อะหนูต้องนี่อยู่แล้วเทียบแล้วว่ามันแบบเข้ากับหนูอะไรอย่างงี้ ฝากบอกชีเน่ว่าให้ขอให้ CGM ได้มาตรุษจีนนครสวรรค์ อุ้ยหนูก็คาดหวังเหมือนกัน <laughs> หนูก็อยากไปเหมือนกัน ฝากด้วยนะคะ งานตรุษจีนนครสวรรค์หนูอยากไปมากๆเลยค่ะ เพราะหนูไม่ได้ไปงานตรุษจีนนานแล้ว เพราะหนูไม่ใช่คนจีนไง แบบ ไม่ค่อยได้ไปเลยอะไปแบบตอนเด็กๆแบบเด็กๆเลยอะ ชอบใส่สีสันกับครูเอ แต่ครูเอเนี่ยคือหนูบอกเลยว่า number one เลยคนนี้คือ เรียกว่าอะไรอ่ะแบบ คือวันหนึ่งที่เจอครูเอเนี่ยหนูต้องดูว่าครูเอขาดสีอะไร เพราะว่าครูเอแบบสีแบบ ร่างกายเต็มไปหมดเลยอะสมมุติว่าวันนี้ครูเอขาดสีส้มพวกหนูก็จะแบบวันนี้ครูเอขาดสีส้มเนาะอย่างงี้ พี่ขอกำลังใจในการอ่านนิยายสืบสวนที่ค้างไว้หน่อยสิ กำลังใจค่ะ เย้ อันนี้ได้ไหมอะ เย้ อ่านนิยายสืบสวนที่ค้างไว้ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จบ คือหนูรู้ว่ามันสนุกมาก พี่ก็เลยแบบค้างไว้ใช่ไหมล่ะ ใช่ ถ้าแบบอยากสนุกกว่านี้ก็ต้องอ่านให้จบนะคะ ได้เลย เดี๋ยวฝากรุ่นพี่ไปโรโชว์แทน ได้เลย <laughs> ครูเอจะเป็นบูดาเปสต์แล้ว <laughs> รักครูเอนะคะ <laughs> เบาๆคอพัง คือมันไม่พังแล้วทุกคน คือเสียงมันกำลังจะกลับมาแล้ว สรุปพรุ่งนี้มาคอพัง <laughs> แต่หนูว่าเริ่มร้องเพลงกลับมาร้องเพลงได้แล้ว แบบลองร้องแล้วเหลือแค่เสียงขึ้นจมูกแค่นั้น ใช่ อีก1 นาทีหนูจะไปแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมไปซ้อมเต้นต่อ ปลอบใจคนอดไปละโรดโชว์หน่อยครับ เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ โคราชใกล้กรุงเทพนะทุกคน โคราชอยู่ภาคอีสานแค่นี้เอง หรือว่าทุกคนใครมาจากยะลาก็ใกล้โคราชมากเลยนะ จากเชียงใหม่ก็ใกล้โคราชเหมือนกัน คือโคราชมันใกล้มากเลยทุกคน โคราชอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ทุกคนพลาดได้จริงๆหรอ ไม่เป็นไรไว้เจอที่อื่นก็ได้ ใช่ pop-up ก็ได้ pop-up มาเจอกันได้นะคะ อุ้ยโคราชก็แค่ปากซอย ใช่ สู้ๆนะครับหายไวๆเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ หายาพ่นคอด้วยนะ หนูมียาพ่นคอนะ หนูพ่นตลอดเลย เอ๊ะ หนูมียาแก้ไอด้วย คือตอนนี้บนโต๊ะหนูเหมือนเป็นคลังยา แต่โคราชไม่มีสนามบินนะ เออเนาะ จริงด้วย ไม่เป็นไรนั่งรถเอาก็ได้ รถทัวร์ก็ได้ รถไฟก็ได้ทุกคน ตดดังป้าถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงโคราชร้องงี้ปะ ใช่ปะ เอ๊ะ สู้ๆกับการซ้อมครับส่งใจให้นะ ขอบคุณค่ะ 50แล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วทุกคน ตดดังป้าถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์อีก ในวันที่คอหายแล้ว แต่ว่าวันนี้ได้ตัว B ขึ้นมา อ่ะแล้วตัว B หนูหายไปไหน อ่ะอยู่นี่นี่เอง วันนี้นะคะ ได้ตัว B ขึ้นมาดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็น B Bear แล้วก็สีเดียวกับเสื้อตอนนี้ด้วย ถือว่าโชคดีมาก ดังนั้นวันนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย